ตั้งแต่มีน้องไซอัลบลูเข้ามาในชีวิตของคู่รักกวินดูวาและปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในทุกวันให้เรียนรู้สิ่งใหม่ และนาทีนี้ความฮอตของลูกชายก็มาแรงแซงหน้าพ่อและแม่ไปแล้วมีพี่ๆแฟนคลับติดตามมากมาย ล่าสุดปุ้มปุ้ยและหนุ่มกวินได้พาน้องไซอัลบลูไปเปิดประสบการณ์ใหม่ลองใช้ขนสางสาธารณะครั้งแรก งานนี้เบบีไซอัลบลูตื่นตาตื่นใจมากๆ โดยเล่าผ่านสายตาคุณแม่ปุ้มปุ้ยว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันวันพันกว่าเรื่อง โปรแกรมสั้นวันนี้พาลูกชายนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกและพานั่งเรือไฟฟ้าติดแอร์ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา จอดรถไอคอนสยามขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองไปลงสถานีกรุงธนต่อไปสถานีสะพานตากสินมีท่าเรือ มีเรือหลายแบบให้เราเลือกนั่งแล้วแต่สะดวกเลย แล้วก็นั่งเรือวนกลับมาที่ไอคอนอีกที สิ่งที่ได้วันนี้คือลูกรู้จัก train และ boat แล้วพูดไม่หยุดเลย ค่ารถไฟฟ้า สิบหก บาทต่อคนเด็กเล็กฟรี ค่าเรือ สามสิบ บาทต่อคนเด็กเล็กฟรีตั้งแต่มีน้องไซอัลบลูเข้ามาในชีวิตของคู่รักกวินดูวาและปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในทุกวันให้เรียนรู้สิ่งใหม่ และนาทีนี้ความฮอตของลูกชายก็มาแรงแซงหน้าพ่อและแม่ไปแล้วมีพี่ๆแฟนคลับติดตามมากมาย ล่าสุดปุ้มปุ้ยและหนุ่มกวินได้พาน้องไซอัลบลูไปเปิดประสบการณ์ใหม่ลองใช้ขนสางสาธารณะครั้งแรก งานนี้เบบีไซอัลบลูตื่นตาตื่นใจมากๆ โดยเล่าผ่านสายตาคุณแม่ปุ้มปุ้ยว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันวันพันกว่าเรื่อง โปรแกรมสั้นวันนี้พาลูกชายนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกและพานั่งเรือไฟฟ้าติดแอร์ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา จอดรถไอคอนสยามขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองไปลงสถานีกรุงธนต่อไปสถานีสะพานตากสินมีท่าเรือ มีเรือหลายแบบให้เราเลือกนั่งแล้วแต่สะดวกเลย แล้วก็นั่งเรือวนกลับมาที่ไอคอนอีกที สิ่งที่ได้วันนี้คือลูกรู้จัก train และ boat แล้วพูดไม่หยุดเลย ค่ารถไฟฟ้า สิบหก บาทต่อคนเด็กเล็กฟรี ค่าเรือ สามสิบ บาทต่อคนเด็กเล็กฟรี